สวัสดีครับพี่น้องช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะไปดู เวทีนะครับว่า ตอนนี้บ่ายโมงครับอีก5 นาทีบ่ายโมง เวทีเราถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับมีแดดนิดๆ ครับพี่น้องครับเวทีนะครับ โอ้เวทีใกล้จะเสร็จแล้วครับ เวทีนะครับผม เธอทำอัปเดตธนาคารเป็นไหม
บ่เป็นค่ะพ่อ
บอก ไม่เป็นเลยใช่ไหม
บ่หนูบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
โอ้ยสาวเสื้อแดงเนาะ อู้กระเป๋าได้มาจากไหน กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ มาจากอิตาลีนะกระเป๋าเนี่ย จากกันไปตามเวลา ฮะ
แค่จับ
มันก็สิอิหยังหะ
กากหมูจับหมูจับหมู
มันสิซ้ำ แคบหมูหั่นตั่วโอ้มันอันใหญ่แท้
โอ้เขากับข้าวหน่อยตัว โอ้
อ้าวอ้าวถึงไม่ได้ขอบคุณครับเลย
อีก ก็มันแข็งแข็งก็มันเสียบอยู่ ฝนหมดแรงครับพี่น้องบ่มีครับหมดแรง แรงบ่มีฝน100%ครับ
แม่นบ่
อ่ะ มันตกแล้วครับบ่ขึ้นครับ
อืม
เหมือนที่การใช้ว่ากระดูกมันคนละเบอร์
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกพี่แค่บอกเนี่ยไงเนี่ยกระดูกหมูเห็นไหมอันหนึ่งหมูอ่อนหนึ่งหมูไม่แก่เนี่ย
อันนี้ข้าวสุกอันนี้ข้าว
เอออันหนึ่งหมูอ่อนหนึ่งหมูแก่นี่ไหม เห็นบ่อันนี้หมูอ่อนหมูแก่นี่ไหม
บ่แก่ธรรมดาเด้แก่แก่ <laughs> ฉัน
แก่แก่
ทำอัปเดตธนาคารเป็นไหม อัปเดตธนาคารเป็นไหม
ก็อัพในแอปอันนี้เป็นแอป
อ่า มันให้อัปเดตทำเป็นไหม
เป็นอัปเดตเฉยๆ
เป็น อืม
ครับ ในเครื่องไหน ไม่โดนไม่เอา มาฝากใส่
มันกด
ฝากใส่กับมาแต่งานคือกันไหม
ว่าจะกดเข้าดูตังค์มันกดไม่ได้
ตัวไหน
นี่
อ๋อนี่อัปเดตให้อัปเดตต่อไปแอป โอเคเฉยๆอันนี้
อ๋อต้องอัปเดตตรงนี้เหรอ
ครับในแอป
อืม
อัปเดต
อ๋อเหรอ
ก็จำรหัส Apple ID เท่าไหร่เบิ่งมีบ่ อันนี้เครื่องไหนเครื่องใหม่บ่นี่
ลืม ไม่ลืมรหัสได้ไหม
<laughs> ลืมรหัส
ใช่เออนี่ ยิงไปต่อ 0972624277
262
2624277
ดำเนิน
ติดตั้งบ่ เลิศ อันนี้มันติดตั้งไม่ใช่เหรอ
ไม่อัปเดตมันขึ้นว่าอัปเดต
อ๋อติดตั้ง
เพราะมันขึ้น
เครื่องมัน
ไม่ขึ้นเครื่องบ่
ขึ้นเครื่องนี้เดี๋ยว
มันลืมมันก็เลยขึ้น
ใช่
อ๋อนี่ไง รีเซ็ตรหัสผ่าน
แล้วมันขึ้นมาเมื่อกี้น่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไหม
หายไปแล้ว
เอาใหม่ไหม
อันไหนก็ได้ ไม่ขึ้นในเครื่องนี้ไง
097
9 7 2 6 2 4 2
262 4277อืม อืม
สวัสดี
ได้ไหมเนาะ
อืม ก็ถูก เห็นไหม
เอาใหม่สิ
เปิดกระซิบ
นั่น
5 9 8 2 6 2 6 หรือว่าตัวนี้เป็นรหัสแรกวะ
251888ละมั้งรหัสไอโฟนหรือเปล่าแม่251888ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
อันนี้ได้แม่น